สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง ชัยมวลชนด้วยนะครับ อี พี นี้ชัยนำเสนอแนวทางใบเรียงเบอร์ของเจ้าพ่อปากแดงนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ
เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น ใบแรกจะเป็นใบเจ้าพ่อปากแดงนะครับ ใบนี้จะให้เลขมาเป็นเลขแปด เลขห้า แล้วก็เลขเก้านะครับ ส่วนใบนี้ก็เป็นใบของใบเรียงเบอร์นะครับ เจ้าพ่อปากแดงนะครับ ให้สอง สาม และก็แปดมานะครับ ใบนี้จะเป็นของหนุ่มเพชรภูกระดึงนะครับ ใบนี้เด่นสองวิ่งสองล่างนะครับ ก็จะได้สองหกมา แล้วก็สองหนึ่ง สองหก สองสี่ และสองเก้านะครับ ไปดูใบของใบแรมจันทร์นะครับ ใบนี้จะให้ เลขมาเป็นสอง สาม ห้า หก เด่นหกนะครับ เด่นหกแต่หกไม่สวยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน้นเด่นสองนะครับ ก็จะเป็นสอง สอง สอง หก สอง เก้า แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นรองห้านะครับ รองห้าก็ห้าสอง ห้าหก ห้าเก้า ต่อไปเด่นล่างนะครับ สอง สาม ห้า แปด ห้าก็จะเป็นห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก แปดก็แปดศูนย์ แปดสาม แปดหก นะครับ ไปเด่นสองรองสามกันนะครับ เด่นสองก็จะได้ สองสี่ สองห้า และสองศูนย์ ส่วน รองสามนะครับ ก็จะได้สามสี่ สามห้า และสามศูนย์ครับ ใบนี้จะเป็นใบของอาจารย์มาโนดนะครับ ชุดเด่นนะครับ ใบนี้ก็จะได้สองกับห้ามา ไปดูซ้ายมือนะครับ เด่นห้านะครับ ใบนี้ก็จะได้ ตัวเลขมาเป็นแปด เจ็ด ศูนย์ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ส่วนชุดต่อไปนะครับจะเป็นชุดสองตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า ส่วนต่อไปจะเป็นชุดเด่นนะครับเด่นสาม สอง และเจ็ด สอง นะครับ ใบต่อไปครับใบนี้จะเป็นของทรงกรดคนทรงนะครับ ตัวนี้จะเด่นห้ามานะครับก็จะได้ ชุดสามตัวเป็นสอง ห้า สาม และศูนย์ ห้า เก้า นะครับ ส่วนบนสิบจะเป็นหนึ่ง ห้า และเก้า แปด บนหน่วยก็สาม หก เก้า นะครับ ใบนี้จะเป็นใบของมหาแดงนะครับมหาแดงจะเด่น สอง สี่ หก แปด นะครับส่วนดึงก็ รองนั่นแหละนะครับก็คือสองกับแปด ชุดสองตัวนะครับจะเป็นสอง สาม สอง เก้า สี่ สาม สี่ เก้า หก สาม หก เก้า แปด สาม และแปด เก้า ชุดสามตัวครับจะเป็น สอง หก สอง สาม หนึ่ง สอง เก้า แปด สี่ สาม ศูนย์ แปด เก้า ชุดต่อไปนะครับเป็นของ ชิวใบไม้จะให้ เลขมาเป็นสอง สาม และแปดนะครับ ใบต่อไปเป็นของหมอพรเทพครับหมอพรเทพก็จะให้ สอง สาม แปดมาจะเป็น เด่นบนนะครับ วิ่งสองนะครับส่วนชุดสองตัวก็จะเป็นสอง ห้า สอง สี่ สอง เจ็ด แปด ห้า เก้า แปด ห้า แปด สี่ แปด เจ็ดนะครับชุดสามตัวก็ห้า สอง สาม หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ แปด สามนะครับ ส่วนชุดต่อไปนะครับจะเป็นของ อาจารย์ชวนชัยนะครับเส้นทางรวย เด่นสองรองแปดนะครับ เด่นสองก็จะมีสอง ศูนย์ สอง สี่ สอง เก้านะครับส่วน รองแปดก็แปด ศูนย์ แปด สี่และแปด เก้านะครับ ใบต่อไปเป็น ของอาจารย์พิชิต โชคเงินล้านนะครับใบนี้จะให้เด่นจะให้ ชุดสองตัวมานะครับจะเป็นสอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง แปด สี่ สาม สี่ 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 หก สี่ แปด แปด สาม แปด สี่ แปด หก แปด แปด ใบต่อไปนะครับจะเป็นของตาแปะนะครับตาแปะเก้าเก้านะครับชุดนี้ก็จะเป็นชุดสองตัวเช่นเดียวกันนะครับสามสอง สามห้า สามเจ็ด สามเก้า หกสอง หกห้า หกเจ็ด หกเก้า แปดสอง แปดห้า แปดเจ็ด และแปดเก้านะครับ ใบต่อไปนะครับใบนี้จะเป็นของตัวโน้ตพยากรณ์เลขนะครับใบนี้จะเด่นสอง นะครับเด่นสองบนเด่นสามบนและก็ เด่นแปดบนนะครับก็จะมี หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สาม ห้า แปด หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด ห้า แปด เก้า ส่วนชุดสามตัวนะครับจะเป็นแปด สอง หก สอง สาม เก้า และ สาม หก เจ็ดนะครับ ไปดูชุดเด่นล่างกันนะครับชุดเด่นล่างก็จะมี เด่นล่างสอง เด่นล่างสามและเด่นล่างห้านะครับ ชุดสองตัวจะเป็นสอง ศูนย์ สอง สอง สาม สอง สาม ห้า ห้า สอง ห้า สี่ สอง สี่ สอง เจ็ด สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า หก และห้า เก้าครับ ใบต่อไปนะครับจะเป็นของ แม่ตะเคียนทองให้โชคนะครับใบนี้จะเด่นห้านะครับเด่นห้าก็จะได้ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า สี่ และห้า ศูนย์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเด่นบนนะครับเด่นบนห้า ส่วนเด่นล่างนะครับเด่นล่างก็จะให้ เด่นเจ็ดมานะครับ ก็จะมีเจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แปด และเจ็ด เก้านั่นเองนะครับ ใบต่อไปนะครับจะเป็นท้าพิสูจน์ล่างนะครับท้าพิสูจน์ล่างก็จะให้เด่นห้า ก็ห้า หก ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า เก้านะครับ สองตัวมาหนึ่งตัวจะเป็นสองกับแปดชุดสองตัวก็สอง ศูนย์ สอง ห้า สอง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า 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 เก้า แปด ศูนย์ แปด ห้า และแปด เก้านะครับ ต่อไปเป็นท้าพิสูจน์บนนะครับท้าพิสูจน์บนก็จะให้ เด่นสองมาชุดสามตัวก็ หก สอง เจ็ดนะครับ ส่วนชุดสองตัวจะเป็นสอง ศูนย์ สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ก็เป็นเลขแปดเลขเก้านะครับ ชุดสองตัวก็ สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง แปด แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด แปด เก้า แปด เก้า ห้า และ เก้า หนึ่ง ครับ ใบนี้จะเป็นอีกหนึ่งใบของเจ้าพ่อปากแดงนะครับ ใบนี้จะเด่นห้านะครับ ชุดสามตัวก็ แปด สาม สี่ เด่นห้านะครับ สอง สาม ห้า ชุดสองตัวก็ ห้า สาม สาม ห้า หก ห้า ห้า หก เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด รองสาม หก สาม เจ็ด นะครับ ชุดสามตัว ส่วนชุดสองตัวก็จะเป็น สาม สี่ สี่ สาม สาม หก หก สาม และ สาม เจ็ด เจ็ด สาม ใบนี้จอมขมังเวทนะครับ เด่นบนเจ็ดนะครับ เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า ชุดสามตัว แปด เจ็ด ห้า ล่างเด่นศูนย์นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม และ ศูนย์ แปด ใบนี้จะเป็นแม่นบนและแม่นล่างนะครับ เด่นห้ากับเด่นแปด แม่นบนเด่นห้านะครับ ให้ ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าเก้า ชุดสามตัวจะเป็น สามห้าศูนย์ หกห้าสี่ แปดห้าเก้า ส่วนแม่นล่างนะครับ เด่นแปดก็จะให้ แปดหนึ่ง แปดสาม และ แปดหก แปดเก้า มานั่นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ